สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาอยู่ในช่วงรีวิว lipstick กันอีกแล้วนั่นเองนะทุกคนหลังจากที่ lipstick แบบติดทนนะคะ ก็ได้รับความนิยมแบบที่ดีเลยทีเดียวเลยนะคะ <laughs> นั่นแหละนะคะ คลิปนี้นะคะก็เลยจะมาพูดถึง lipstick ที่ควรมีในหน้าหนาวนั่นเองนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราแต่งลุคนี้ไปแล้วใช่ไหมก็ไปย้อนดูกันได้นะสำหรับลุคหน้าหนาวอันนี้นั่นเองนะคะ ด้วยความที่สีปากมันเป็นแบบประมาณนี้ก่ำๆทุกคน ซึ่งมิ้วมีหลายสีมากหลายยี่ห้อมากนะคะ ก็เลยจะมาเอามาบอกให้ทุกคนได้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของประมาณหลักสิบหลักร้อยอีกแล้วนะคะทุกคนแต่ก็จะมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยไปชมกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะมาตั้งแต่โทน nude ๆกันเลยนะคะมันก็จะมี2สีมาแนะนำนะคะนั่นก็จะเป็นของศรีจันทร์นั่นเองนะทุกคนเบอร์ 03 นะคะ Deep Sleep นั่นเองนะจ๊ะสีเขาจะเป็นประมาณนี้นั่นแหละเดี๋ยวมิวโชว์ให้ดูดีกว่าเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ in2it นะคะ Blooming Moist Lipstick นั่นเองนะทุกคนอันนี้ไม่ใช่รุ่น matte นะเป็นรุ่น Moist นะคะที่มิวมีอยู่นั่นเองนะเบอร์ 04 นะคะ Sweet Violet นะคะมันจะเป็นโทนชมพูนูดๆนะคะทุกคนมีแบบนี้เลย น่ารักมากๆทาสีติดดีมากแต่ว่าเนื้อค่อนข้างจะชุ่มชื้นนั่นเองนะทั้งสองตัวก็ทาง่ายมากๆเลยนะจ๊ะโทนน้ำตาลเลยนะทุกคนน้ำตาลก็จะเป็นประมาณนี้ที่มิวทาอยู่นะคะเป็นน้ำตาลโทนเข้มๆนะที่มิวมีนั่นเองตัวแรกนะคะจะเป็นของ Baby Bright นั่นเองนะคะรุ่นที่เป็น Comfort Moist Lipstick เบอร์ 17 Dry Leaf นั่นเองนะคะตัวนี้ถ้าใครไม่อยากได้ปากที่แห้งเกินไปทาตัวนี้ได้นะเป็น lipstick ที่ชุ่มชื้นมากๆเลยทีเดียวค่อนข้างจะเลอะเทอะมากเลยนะเพราะว่าเหมือนมันเป็นอะไรไม่รู้อะทุกคนแต่ว่าสีดีมากนะคะเป็นสีน้ำตาลแบบก่ำๆเลยนะคะแล้วก็ใครที่อยากได้เนื้อ matte นะคะก็จะเป็นเบอร์ 12 นั่นเองนะคะทุกคน Just Like Heaven นะคะเบอร์ 12 นะของ 4u2 นะคะรุ่นเนื้อ matte นั่นเอง I Heart You นะคะเนี่ย ลดมากแต่ว่าข้อเสียมันคือแบบข้างในมันชอบหลุดกระเดิดออกมาข้างบนอะไรเงี้ยแบบ ขยับได้อะไรเงี้ยนะคะถ้าเป็นลิปแบบจิ้มจุ่มโทนน้ำตาลนะก็จะเป็นของ Infallible นั่นเองนะก็คือข้างในด้านในที่มิวทาอยู่นั่นเองนะจ๊ะเป็นเบอร์ 856 นั่นเองจะเป็นโทนน้ำตาลช็อกโกแลตแบบก่ำๆเลยทุกคนเนี่ยแบบนี้เลย ทาไล่สีกันแล้วคือสวยมากนะคะโทนส้มนั่นเองนะคะโทนส้มจะมีอยู่ หลายเหมือนกันอะโทนส้มโทนนี้ก่อนเบอร์ 04 นะคะอันนี้เป็นรุ่น neecara ที่เป็น lipstick นะคะทุกคน นี่สีเป็นประมาณนี้ สวยเลยทีเดียวนะคะทุกคนเป็นเนื้อ matte ที่ค่อนข้างไม่แห้งนะคะแล้วก็ทาง่ายมากต่อไปนะคะเป็นของ In Beauty นั่นเองนะคะเบอร์ 01 Melt Me นะคะสีนี้คือมิวชอบมากหวีดมากเลยตอนได้มาแรกๆเนี่ยก็คือชอบมากๆเลยนะคะทาแบบบ่อยมากเป็นสีส้มโทนอิดๆแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะทุกคนหาซื้อได้ง่ายตาม 7-11 ซึ่งไม่รู้ตอนนี้มีหรือเปล่า <laughs> นะคะ 4u2 youre mine นะคะ เบอร์ 07 นั่นเองนะ สี Ice Party นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีโทน สีส้มโทนอิฐซึ่งสวยงามมากทุกคนแล้วก็พกง่ายไปไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ใครที่ชอบโทนส้มอิฐอะไรเงี้ยก็สามารถจัดไปได้เลยนะคะ ซึ่งมิ้วทาแล้วก็ขึ้นอยู่เหมือนกันนะตอนทาเนี่ยคือดีงามมากเลยนะคะโทนส้มอิฐอีกอันหนึ่งก็จะเป็นของ สสินะคะ สีเบอร์ 31 Apple Toffee นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่อันนี้เลยนะคะ สีแบบส้มอิฐแบบนี้ทุกคนเอ้ยน้ำตาลอิฐแบบเนี้ยคือแบบทาง่ายด้วยนะคะ แล้วก็มันทาแก้มได้ด้วยนะคะทาตาได้ด้วยทาได้หมดเลยนะคะเนื้อเขาค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะจ๊ะของศศินะจากอันนี้เลยนะคะจะเป็นของ Cute Press นั่นเองนะคะ ทุกคนรุ่น Watery Lip Stain นะคะทุกคนเขาจะเป็นเนื้อ matte แต่ว่ามาเป็นแบบน้ำๆนะคะ ซึ่งแบบ กลิ่นก็ดีอยู่นะคะทุกคนมันจะเป็นนี้จะเป็นโทนแบบน้ำตาลนูดๆอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีเหมาะกับหน้าหนาวเหมือนกันแล้วก็ทาง่ายมากเพราะว่าเป็นเนื้อน้ำเอง แต่ว่าเนื้อเขาค่อนข้างถ้าคนปากคล้ำมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องทาซ้ำนิดนึงแต่ว่าแห้งไวนะคะแล้วก็ทาซ้ำได้นั่นเอง neecara นะมาอีกแล้วนะที่บอกนะเพราะว่าสีเนี่ยคือมันเหมาะกับหน้าหนาวมากนะคะ เป็นเบอร์ 11 นั่นเองนะจ๊ะนี่แล้วก็มันจะมาเป็นโทนอิฐแดงอิฐอะทุกคนแดงแดงก่ำๆอย่างเงี้ยอุ้ยดีงามมากเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะโอ้มันมีหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ แดงอมชมพูเช่นเดียวกัน โทนแดงๆเนี่ยทุกคนเป็นของ inn นะคะ in Beauty นี่ถ้าใครไม่อยากได้ลิปที่ราคาเกือบจะ100เนี่ยก็สามารถดูนี้ได้ราคาแค่ 49 บาทเท่านั้นทุกคน เบอร์ 06 That Hot นะคะนี่เป็นโทนแดงอิฐเหมือนกันเออโทนแดงก่ำๆเหมือนกันทุกคน สวยมากนะคะ ที่ 7-11 มีขายนะคะ ถ้าตอนนี้ยังมีอยู่นะคะทุกคน สีนี้ดีเหมือนกัน ติดทนทาง่ายแล้วเนื้อมันจะเป็นแบบเนื้อมันจะนุ่มๆอ่ะทุกคนมันจะไม่เหมือนมันจะไม่เชิง matte เชิงกำมะหยี่อะไรเงี้ยมันจะเหมือน ครีมครีมผสมกำมะหยี่อะไรเงี้ย จริงไปลองดูนะคะแต่สีดีมากดีมากจริงแล้วมีโซเกโซชิกนะทุกคนโซชิกนี่รุ่นนี้ เบอร์ 01นะ01อันนี้จะได้เป็นประมาณนี้ ด้วยความที่มันสีเข้มทุกคนสามารถทาแบบเป็นเบอร์ได้ก็คือทาไปก่อนชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็เกลี่ยให้มันบางๆ แล้วก็ทาไปอีกชั้นหนึ่งด้านในนะทุกคนทาได้สีก็ดีมากเลยอันเนี้ยพกไป ทงไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่หนักกระเป๋าเลยนะคะ แล้วก็เสียบไว้ตรงกระเป๋าตรงที่ไหนก็ได้ <laughs> ราคา 49 บาทเท่านั้นเองที่ 7-11 นะคะ ตัวนี้เบอร์ 01นะจ๊ะสีแดงสีแดงกุหลาบอย่างเงี้ยทุกคนอันเนี้ยนะ 4u2 นั่นเองตัวนี้เป็นรุ่น I Heart You นะคะ เบอร์ 13 สี Eve and Boy นะทุกคน อันนี้จะเป็นสีที่เป็นค่อนข้างที่จะแดงเลยทีเดียว แดงอมส้มๆนะอันเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนั้นจะเป็นแดงหรือมาแดงธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะว่าเป็นแดงประมาณไหน เออนะสีนี้ก็ดีทุกคนเป็นเนื้อรุ่นเนื้อ matte นะคะ 4u2 ต่อเลยละกันนะคะอ่ะอีกรุ่นหนึ่ง คือมิวได้มา2อันเลยตอนนั้นคือซื้อมาแบบ อันนี้แล้วก็แถมรุ่นนี้มาอะไรอย่างเงี้ยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นชายที่เป็นแบบรุ่นไม่ใช่ matte อะทุกคนเบอร์ 98 นะคะ Mirror Mirror นะคะสีเหมือนกันแต่ว่าคนละเนื้อทุกคนนี้จะเป็นเนื้อแบบเนื้อ moist นิดหนึ่งนะคะ มีความแวววาวอะไรเงี้ยไม่ matte นะจ๊ะต่อไปนะคะเป็น 4u2 อีกเช่นเดียวกัน รุ่น Water นะคะ W38 นั่นเองนะคะ นี่ตัวนี้เลย คือมันมีช่วงหนึ่งที่มิวชอบเอาเนี้ยมาทาด้านในปาก แล้วก็เป็นอะไรที่ดีงามมากนะคะ แต่อันนี้เขาค่อนข้างที่จะ ลบเลือนง่ายพอสมควรนะแต่ก็ทาซ้ำระหว่างวันได้ดีเลยทีเดียวนะคะทาไปแบบไม่เป็นคราบ แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นเนื้อน้ำมันก็จะค่อนข้างแบบดูดปากมันจะแห้งนิดนึงอะทุกคนนะต้องทาแบบลิปมันก่อนแล้วถึงจะทานี้นะคะ แนะนำนะอันนี้ค่อนข้างแห้ง youre mine รุ่นใหญ่ทุกคนเป็นเบอร์ 10 นะคะ สีนี้แบบเป็นสีแดงอมส้มนะ เป็นสีว่า My Heart นะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นแดงอมส้มนะทุกคน แต่ว่าก็เป็นสีแดงที่ทาได้ในหน้าหนาวอีกเช่นเดียวกันนะจ๊ะนี่เป็นรุ่นเนื้อ matte นะคะ ขนาดใหญ่ 4u2 You're My Baby นะคะ เบอร์ 21 นะคะทุกคน สีของ Blacklist Secret นั่นเองจะเป็นแดงอมชมพูนะคะ ที่เคยทาไปแล้วแบบหลายลุคมากเลยนะคะ ชอบเหมือนกันทาเล่นในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ทาแบบแซ่บๆก็ได้ค่ะเนื้อลื่นเกลี่ยง่ายมากๆเลย ทาแก้มก็ได้นะคะทุกคน ต่อไปเป็นของ 4u2 อีกเช่นเดียวกันชอบมากเลยLove Me Harder 2 นะคะทุกคนเป็นเนื้อ matte จิ้มจุ่มนะคะ เบอร์ 34 Pretty Please นะคะ อันนี้นะ ชมพูอมน้ำตาลแต่มันก็โทนแบบแดงๆก่ำๆอะไรเงี้ยนิดนึงนะ เหมาะกับคนที่แบบเป็นสาวผิวสีแบบเรามากๆเลยนั่นเองนะคะอ่ะ อันสุดท้ายทุกคน ดีงามอีกแล้วนะคะ เป็นของ neecara นะคะเออ นี่ packaging ก็คือเหมือนสีส้มตะกี้นะคะที่อยู่ในหมวดสีส้มนะคะ เป็นเบอร์ 07 นะคะ เอ้ย สีแดงๆเหมือนกันแดงแดงกำมะหยี่ทุกคน แดงเรียกว่าแดงเลยอะแดงแดงอมน้ำตาลเออ ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ ไม่รู้ทำไม ลืมหยิบมาใช้แหละนะจ๊ะเฮ้ยดีงามมากเลยทุกอันนะคะ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะที่มิวเอามารีวิวได้ดูนะคะสำหรับลิปที่ควรจะมีในหน้าหนาวนั่นเองนะคะ มาแนะนำกันแบบจุกๆเลยทีเดียวหลายแบรนด์เลยนะคะเดี๋ยวมิวจะขึ้นสีให้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะ ไปแหละบ๊ายบาย